สวัสดีครับ
เอาที่ท่านี่สิอยู่
ถึงว่าใส่ขอบกับใส่มือบ่บดนะ
ก็ 14.10 นะครับจะนัดเวลาการโจมตีนะครับ
แต่ว่าตู้มันถอดได้อยู่ เทียนก็ถอดได้
โจมตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ
นะ
ฝนสีน้ำอีกสิเมื่อ
พลัง 9.6 96.2 M นะครับ
ซื้อแล้วเอาเมื่อ ไว้ใส่อยู่
ก็จะเริ่มโจมตีช่วงเวลา
สมมุติว่าได้เมื่อหรอวะ
14.10 นะครับ ก็อีกประมาณสัก 2 นาที
ปีใดโศกมัน
อยากเบิด อยากเบิดเลย
ก็บินมาแล้วนะครับ
มันเผ็ดดิ
มือจับ
มันใช้มือก็กิน มือปอดอาหารก็กินพอตักสอนอาปากใส่เลย
เออคือทำอะไร มันหันใจให้กินเสร็จก็พูด
แล้วเราจะดู เรื่อง ใครได้อีกคุณผมแนะนำหน่อยสิ
ก็คงจะไปที่เขาพยูนนะครับ ครับอาจจะเป็นแถวนั้น จะอยู่ที่บริษัทก็รู้ก็ที่ผมรู้นี่แหละครับ
คุณพี่คงจะดีใจมากๆเลยนะที่จะรักเข้าใจท่าน ท่านและทำถูกกับลูก
มันพอได้อยู่
ผมเพิ่งเคยเห็นก็เขา คงสำคัญสำหรับท่านมาก ยังไงผมก็ต้องตามเมียกับลูกของท่านกลับมาให้ได้ครับ
เออยังไม่ถึง
ก็ไม่นานนะระเบิดไม่ถึง1 นาทีนะครับ ก็ระเบิดแล้วครับ หายแล้วนะครับ <laughs> น่าจะ เด้งไปแล้วนะครับบ้านไหม้
มันแย่เนาะ
14.13 151M โอเคนะต้องรอดูนะครับว่า จะใช้เวลาบอมนานไหมนะครับ อีก2 นาทีก็น่าจะ กลับไปปุ๊บเราก็สามารถเอาทหาร กลับมาได้เลยนะครับ น่าจะทันเวลานะครับ โอเคนะครับ เริ่มการโจมตีนะครับ ใช้เวลาอ้าวคนละรถ ก็เป็นสงครามเครื่องบินนะครับ โอเค เริ่มโจมตีแล้วนะครับ 151M ใช้เวลาประมาณ1 นาทีนะน่าจะ ทานระเบิดได้นะครับ ด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดค่ายสีฟ้านะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดจะมี3ค่ายนะครับ ค่ายดำ ค่าย สีฟ้า แล้วก็ค่ายสีแดงนะครับ ผมจะจำง่ายๆนะครับ เครื่องบินก็จะมี2ประเภทนะครับ กับขับไล่นะครับ ขับไล่กับทิ้งระเบิด ก็ใช้ประโยชน์ต่างกันนะครับ ส่วนเครื่องบินค่ายสีฟ้านะครับ จะ ทิ้งระเบิดเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ เลื่อนเปลี่ยนเป้าหมายได้นะครับ ต้องกลับไปที่ฐานก่อนถึงจะเปลี่ยนเป้าหมายได้ ส่วนเครื่องบินทิ้งระเบิด ค่ายแดงหรือว่าค่ายดำนะครับ มันสามารถที่จะ ตามล่ารถถังที่เราล็อกเป้าหมายได้นะครับ สามารถเป้าหมายเคลื่อนไหวได้ก็จะบิน ไปโจมตีจน สิ้นสุดภารกิจนะครับ ถึงจะกลับฐานได้นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดค่ายสีฟ้านะครับ จะเน้นทิ้งบอมเป็นฐานมากกว่านะครับ หรือว่า ศัตรูที่อยู่เป็นกลุ่มนะครับ จะการทำลายจะสูง แล้วก็สามารถทำลายได้เป็นกลุ่มก้อนได้อย่างดีนะครับสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดค่ายสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นค่ายนี้นะครับ เนี่ยครับค่ายนี้นะครับ ก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่านะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขับไล่นะครับดูง่ายๆครับ เครื่องบินขับไล่นะครับก็จะเป็นไม่มีรูประเบิดข้างล่างเครื่องบินนะครับก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่ โอเคนะครับตอนนี้ก็2เป้าหมายนะครับมาดูเป้าหมายต่อไป เป้าหมายต่อไป น่าจะติดแท็กเร็วๆนี้นะครับแต่ว่ารอ R4 ติดแท็กนะครับการโจมตีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ วันที่2ของซานฟรานซิสโกนะครับ เพื่อที่จะต้อนเซิร์ฟเวอร์1เข้าสู่ safe zone ให้ได้นะครับแต่ว่า งานหนักมากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์1เพราะว่าพวกเขาเล่น นานแล้วครับสำหรับเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับก็มีแต่ทหารที่โหดๆนะครับ น่าจะ ชิ้นส่วนทองน่าจะ ทองบวกๆหมดแล้วนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์1นะครับส่วนมากนะครับ แต่สำหรับเซิร์ฟ ที่หลังๆมาก็น่าจะยังไม่ครบนะครับ แต่สำหรับมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับถ้าเล่นบ่อยมันก็โตเร็วนะครับฟาร์มบ่อย แต่นี้ก็โอเคนะสูสีกันอยู่ ตอนนี้ X1 นะครับเซิร์ฟเวอร์1กับเซิร์ฟเวอร์12แล้วก็เซิร์ฟเวอร์16ก็อยู่ในโซนนี้นะครับแผนที่นะครับ นี่ครับก็ตอนพวกเขา ให้เข้ามาอยู่ที่ safe zone จุดนี้นะครับเนี่ยครับจุด safe พวกนี้เราไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้นะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์อื่นๆที่กำลังรบกันอยู่นะครับเซิร์ฟเวอร์14ก็มีนะครับ TST 01 นะครับแล้วก็จะมี ลาจีน่าจะอยู่เซิร์ฟ9นะครับแล้วก็ INVX น่าจะอยู่เซิร์ฟ16นะครับก็จะเป็นพันธมิตรกับ เซิร์ฟเวอร์12 HBK นะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาดู การ bomb เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับก็ เล่นระหว่างวันหยุดนะครับ ก็เล่นเพลินนะครับสำหรับเกมแนวนี้นะครับ Warpath หรือเปล่า Warpath เป็นเกมแนวสงครามนะครับถ้าเกิดเราสมัยเด็กๆก็จะพูดถึงเกมแนวยูริ สร้างฐานแล้วก็เอารถถังไปรบนะครับแต่ตอนนี้ ก็สร้างฐานแล้วก็เอาทหารออกรบเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเริ่มบอมนะครับ10 47นะครับก็จะเริ่มบอมนะครับ 117M ก็น่าจะใช้เวลาไม่ถึง1นาทีนะครับก็หลอดลดลงเรื่อย หลอดเลือดก็ลงวูบลงวูบเลยนะครับ ไม่รู้กี่ร้อยคันนะครับลุง โอเคนะครับนี่ครับ <laughs> แตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์แรกๆนะครับ ที่ว่า ไม่ค่อยมีเครื่องบินให้เล่นนะครับ มีแต่รถถังวิ่งตีกันนะครับ ช่วงใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเครื่องบินก็ หายากนะครับ เพราะว่าเปิดหีบไม่ค่อย เข้ามาเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะ มาแบบสุ่มกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสายเติมก็จะโหดขึ้นโตเร็วนะครับ ก็จะมีการ เปิดตั๋วช่วงอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ว่าวันนี้เราจะเปิดทหาร ค่ายไหนนะครับ ก็จะเอาตั๋วสีทองไปเปิด ค่ายสีฟ้าแทนนะมันก็จะได้เครื่องบินทิ้งระเบิดที่โหด เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ก็ ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ บอมแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายต่อไปก็จะเป็น รอติดแท็กอยู่นะครับ ก็จะเป็นเมืองนี้หรือเปล่าจริงๆด้วยนะครับ 14.20 เครื่องบินผมน่าจะส่งมาทันพอดีนะครับลองดูก่อน ว่าจะมาบอมทันเพื่อนหรือเปล่า นี่จะเป็น EP นี้ก็จะเป็นแนวนอนทั้งหมดนะครับ ลอง ลงแนวนอนให้ดูนะครับ ว่าจะมุมมองอาจจะ ดูดีขึ้นนะครับสำหรับภาพก็จะเป็นแหลกนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยแหลกเยอะนะครับ เป็นกับทุกเครื่องนะครับ กราฟิกเยอะนะครับ แล้วเราสามารถลดได้นะ แต่ว่าคุณภาพมันจะมัว มองไม่ค่อยชัดนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะลงแบบ แนวนอนให้ดูกับ ลองดูก่อนนะว่าภาพมันจะ สวยหรือเปล่านะครับ บอม 133M โอเคนะครับ 14.20 UTC นะครับเป็นเวลานะครับ เวลาก็ดูมุมนี้นะครับ เวลา นะครับ 14.19 ตอนนี้ เป็นเวลาในเกมนะครับ เวลากลางในเกมแล้วก็จะ ระบุเป้าหมายนะครับ เพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนนี้ ต่างสถานที่กันนะครับ ก็เลย วิธีการดูเวลาก็จะดูที่เวลาเกมโดยตรงนะครับ ผมมาก่อนพวกเลยครับ น่าจะตายก่อนพวกด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ ตายไป2ตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราเป็นหน่วยกล้าตายครับ เราต้องตายก่อนพวก <laughs>
ก็เรา อะไรไม่ได้
เหลืออยู่1ตัวครับกลับบ้าน <laughs> ทหาร1ตัวกลับบ้านนะครับส่งมา7ตายไป6บุกก่อนเพื่อน อ่อนกว่าพวกด้วยนะครับ โอเคนะครับแป๊บเดียวนะครับเด้ง ต่อไปก็จะเป็นพิกัดตัวนี้นะครับ 117M นะครับ มานี้นะครับไม่ใช่ตัวนู้นนะครับน่าจะอยู่ตัวนี้ครับ 14.24 นะครับ 126M 136M โอเค
น้องยังเด็ก หม่ามี้ภาวนาว่าให้อภัยน้องได้นะลูก
เราน่าจะโจมตีไม่ทันพวกนะเพราะว่า
ไม่ได้อยู่กับแม่
ผลิตทหารไม่ทันนะครับ
อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะลูก
เริ่มโจมตีแล้วนะครับ
แม่พอ
14.24 ก็อีกประมาณ1นาทีกว่านะครับก็จะ เริ่มการโจมตีนะครับ ไม่ถึง1นาทีน่าจะระเบิดนะครับเดี๋ยว เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มปล่อยรถ เริ่มปล่อยเครื่องบินเข้ามาแล้วนะ มาแล้วนะครับ
สวยหล่อสมใจ
มันแหลกนะครับ มันไม่ใช่เป็นที่ YouTube นะ แต่มันเป็นที่ เกมมากกว่านะครับเกมมันแหลกนะ โอเค บางทีก็เพื่อนสงสัยว่าเฮ้ย YouTube มันสะดุดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันเป็นที่ตัวเกมนะครับ
ลูกของเราเป็นลูกสาว
เพราะว่า คนเล่นเยอะนะครับเป็นเกมออนไลน์นะครับ
แต่งงาน ชีวิตก็เป็นของสามี
จะเล่นผ่าน PC ก็น่าจะไม่กระตุกนะครับ แต่นี่เล่นผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เลย ปกติที่จะแหลกนะครับ
เป็นคนดี
โอเคนะครับ แป๊บเดียวหายนะครับ
เป็น
เมืองต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่า จะบอมทั้งวันนะครับ ดูแล้วน่าจะบอมนานนะครับ ใช่จริงๆด้วยนะครับ
เรามีของทองไม่ตอบของหล่อน เป็นหล่อนไปเก่งนะ แต่ว่าหล่อน
พวกเขาก็จะเอา รถถัง L เข้ามาโจมตีเครื่องบิน ทิ้งระเบิดนะครับ
ฉันถามญาติทุกคน ทุกคนยืนยันว่า ในบ้านนี้มีพี่น้อง
14.27 นะครับ ก็จะเว้นช่วงเวลาให้ เพื่อนๆของเราได้เอาทหารกลับไปเมืองนะครับ เราสามารถโยกกลับมา
เพื่อนของเรา
โจมตีได้ทันทีนะครับ โอเค เราจะลองโจมตีเขา1 ดอกนะครับ
รู้หล่อนเป็นเพื่อน
โอเค น่าจะไม่ทันนะครับ 1 นาทีครึ่งนะครับ บินมา
ในดวงตาทุกคนตอนที่พูดออกมา
อาจจะทันนะครับ แต่ว่าอาจจะ
คือมีพิรุธ
ไม่ดูก่อนนะครับว่า 1 นาทีครึ่งจะมาทันพวก ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดหรือเปล่าครับ
คือหวังทองเป็นเพื่อนของเรา หล่อนมีอะไรกับเราหรือเปล่า
1 นาทีนะ อีก 1 นาทีนะครับ
หล่อนมองไม่ใช่ครอบครัวของหล่อน
กลุ่มเครื่องบินก็จะบินเข้ามา
ใช่ใช่ คนที่หล่อนรัก ระหว่างคนที่หล่อนมอง กับคนที่หล่อนจับมือตรงนี้ หล่อนจะเลือกใคร
มาแล้วนะครับเครื่องบิน พลังเท่าไหร่นะครับพลัง 136M นะครับ
คำถามนี้สำคัญสำหรับฉันมาก
ไม่นานก็ระเบิดแล้วนะครับ ดูแล้ว
ไม่บอก
โอ้โห ไม่ทำอะไรแล้วนะครับ หลบลูกระเบิดไม่ทันนะครับ ถ้ามาเยอะขนาดนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ
ไม่มีอะไรปิดบัง
แต่ของผมก็มาทันครับ ทิ้งระเบิดทันของเขาอยู่ เห็นไหมเขียวๆครับ
อย่าตอบ มันจะตอบเลย
ไม่ค่ะ
ฟังดู ความฝีมือที่ไม่ค่อยดี
หายแล้วนะครับ ตายแล้วนะครับ <laughs> บินหนีแล้วนะครับ บินหนีเหมือนเครื่องบินมากลัวเครื่องบินนะ บินหนีนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวเครื่องบินนะครับ แต่ว่า โดนเครื่องบินเยอะนะครับ ก็เลย ต้องย้ายอัตโนมัตินะครับ <laughs> โอเคครับ เป้าหมายต่อไปก็ 132M น่าจะอยู่โซนนี้นะครับ 2
เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม
ติดแท็กเรียบร้อยนะครับ 14.31 นะครับ ตอนนี้ 14.28 นะครับ ถ้าเวลาในประเทศไทยก็ 21:28 นะครับ ก็ สดๆเลยนะครับ ตอนนี้ลงให้ดูนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็จะลงให้ดูบ่อยๆนะครับ
เสียเวลามากดีนะที่น้องแพรแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย ก็ไม่ถูกปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ โอเคเลยปิดผมขาวง่ายๆโอเคเฮอร์เบิล มาเลย ที่มีไทโรซีนอร่อยดื่มเลย
น่าจะมาทันนะโอเคครับ 1 นาที 30
แน่นกับแพ็กใหม่สะใจทุกครั้งที่
ครับเริ่มนะครับเริ่มเข้ามาครับเครื่องบิน ส่วนขับไล่ตัวนี้เอาไว้ป้องกันเครื่องบินขับไล่ของศัตรูนะครับ บางทีอาจจะมาเป็นกลุ่มโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็จะสามารถทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดเราได้ง่ายนะครับเพราะว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดไม่ได้มีการป้องกันนะมีหน้าที่ทิ้งระเบิดอย่างเดียวนะครับ ส่วนขับไล่ก็มีหน้าที่ป้องกัน เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ ก็คือมีหน้าที่ป้องกันแต่ว่าไม่สามารถที่จะทิ้งระเบิดได้นะครับ ก็คือโจมตีเครื่องบินด้วยกันนะครับ เครื่องบินขับไล่นะครับ ที่บินวนๆนะครับก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับส่วนถ้าเกิดบินบอมแบบนี้ก็จะเป็น เครื่องบินทิ้งระเบิด จำง่ายๆนะครับ เริ่มแล้วนะครับ 123M นะครับ โอเคผมก็มาทันกับเขาอยู่นะครับ
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัยเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่เซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 plus
YouTube ไม่สะดุดนะครับแต่ว่าเป็นที่เกมมันแหลกมากกว่านะครับ
ทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันเซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 plus
บางครั้งก็แหลกนะครับเพราะว่าการโจมตีเยอะเอฟเฟกต์เยอะนะครับก็จะแหลกเป็นธรรมดานะครับ โอเคนะครับหายไปแล้วนะครับ ไม่ถึง1นาทีฐานก็หายนะเป้าหมายต่อไปคงจะเป็นตัวนี้นะครับไปดูแล้ว 132M ครับ อาจจะ 14.35 ก็ได้นะครับระบุพิกัด
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เดี๋ยวน่าจะอีกหลังหนึ่งนะครับแต่ดูเวลาก่อนนะ น่าจะเหลืออีกแค่จุดเดียวนะครับ ดูแท็กก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่เมืองใหญ่ๆนะครับสำหรับการ มาแล้วครับ 14.35 จริงๆด้วยนะครับ โอเคสำหรับ เมืองนี้ก็ จบเอาไปให้ดูยาวๆนะครับวิธีการ ใช้เครื่องบินนะครับบอมฐานผู้เล่นนะครับ โดยไม่ต้องมี SH ก็ได้นะครับปั้นเครื่องบินให้มันโหดนะครับก็จะ ได้เปรียบคู่ศัตรูคู่ต่อสู้นะครับ <laughs> โอเคสำหรับบอมเมืองนี้เสร็จก็จะขอ จบคลิปไว้นะครับ ก็เอาไว้ดูนะครับเวลาว่างหรือว่า ศึกษาวิธีการเล่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ 14.35 ก็จะ จบเมืองนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ
น้ำหยด
ไม่ถึง1 นาทีก็น่าจะระเบิดได้นะครับโอเคครับ
ยังเหลืออีกคน
เอาไปใช้ได้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่ก็ พยายามที่จะปั้น เครื่องบินทิ้งระเบิดค่ายสีฟ้าให้ได้ โหดที่สุดก็ยิ่งดีนะเพราะว่าจะมีผลระยะยาวนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ
ถ้าแกรักไอ้ดวงจริง ก็น่าให้โอกาสนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็
สมรสกับวรา
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ฉันไม่ใช่คนมักง่ายอย่างนี้
สำหรับ EP ต่อไปก็จะเป็นการ
แบงค์ที่อยู่เลย
มีหลายอย่างนะครับก็จะอาจจะเป็นการชุมนุมของ SH แล้วก็ร่วมการโจมตีของพันธมิตรนะครับ
เขาถามเธอ
เพราะว่าพลทหารสำรองยังมีเยอะอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับก็ จะลบกันแบบยาวๆจนกว่า ทหารสำรองจะหมดนะครับ
แล้วจะตอบว่าไงวะ ไม่มีคำตอบ
โอเคครับ มาแล้วนะครับฝูงเครื่องบินนะครับไม่รู้ว่าหัวหิวมาจากไหนนะครับ
คนเรา
ไม่มีที่หลบนะครับมดก็ไม่เหลือนะครับถ้าทิ้งแบบนี้นะครับ
ไม่ได้หรอก
ยังไงก็
เรื่องดวง
ย้ายทันทีนะครับแบบนี้ ไม่ได้ตั้งตัวอะไรนะครับเอาทหารโยกออกมาก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่า
เพราะแกไม่ได้
เยอะเกินไปนะครับ นี่ผลดีของการมีพันธมิตรแล้วก็ นับเวลาการโจมตีก็จะได้ผลดีแบบนี้นะครับ
ตอนพ่อฉันตาย ร่างของฉัน ฉันก็ไว้อยู่ที่วัด ฉันเหลือต้น
โอเคน่าจะ
ก็คือคน
บินแล้วนะครับ ทหารออกมาแล้วนะครับ
แต่ที่สุด ดวงสวรรค์ก็หวั่นไหวไร้ความมั่นคงจะแต่งงานกับคนอื่น